สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Math ที เอช นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสอง นะครับ ในหนังสือแบบฝึกหัดของน้องๆนะครับ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ อ่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยครับ ข้อหนึ่งใหญ่นะครับ พิจารณาจำนวนในรูปแบบนะครับ แล้วเติมความสัมพันธ์ในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะครับ จากเจ็ดสิบเก้า อ่ะ เจ็ดสิบแปด ไปเป็น เจ็ดสิบเก้า เขาบอกว่าบวกหนึ่งนะครับ จาก เจ็ดสิบเก้า ไปเป็น แปดสิบสอง แสดงว่าบวกอะไรครับ บวกสามนะครับ แปดสิบสอง ไปเป็น แปดสิบเจ็ด บวกอะไรครับ บวกห้านะครับ น้องๆพอจะเดาได้ไหมครับว่าบวกหนึ่ง บวกสาม บวกห้า ต่อไปเป็นอะไรครับ บวกเจ็ดนั่นเองนะครับ บวกเก้านะครับ อ่ะ แล้วก็ถ้าเติมแล้วก็ลองกลับไปเช็คดูนะครับว่าถูกหรือไม่ถูกนะครับ ลองเช็คดูนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ข้อที่สองนะครับ แปดร้อยเจ็ดสิบ เหลือ แปดร้อยหกสิบแปด เขาบอกว่าลบสองนะครับ จาก แปดร้อยหกสิบแปด เหลือ แปดร้อยหกสิบสี่ ต้องลบเท่าไหร่ครับ ลดหายไปเท่าไหร่ครับ หายไปสี่ก็ต้องลบสี่นั่นเองนะครับ จาก แปดร้อยหกสิบสี่ เหลือ แปดร้อยห้าสิบแปด นะครับ สิบสี่ ลบอะไรเหลือแปดครับ สิบสี่ ลบไปหก แสดงว่าหายไปหกนั่นเองนะครับ อ่ะ ตัวต่อไปอีกสองตัวเดาได้แล้วนะครับ ก็ต้องลบแปดนั่นเองใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ แปดลบแปดเหลือสิบ ต่อไปก็ลบสิบนั่นเองนะครับ ห้าสิบ ลบสิบ เหลือสี่สิบนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสาม เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับ อ่ะ น้องๆมา น้องๆว่ามันลดเท่าไหร่ครับ ลดลงไปห้าใช่ไหมครับ อ่ะ จาก เก้าสิบแปด ลดลงเหลือ แปดสิบแปด แสดงว่าลดลงไปเท่าไหร่ครับ ลดลงไปสิบ จาก แปดสิบแปด ลดลงไปเหลือ เจ็ดสิบสาม ลดลงไป สิบห้า อ่ะ ตัวต่อไปก็เดาได้แล้วว่าลดลงไป ยี่สิบ แล้วก็ตัวต่อไปลดลงไป ยี่สิบห้า นั่นเอง เจ็ดสิบสาม ลบ ยี่สิบ เหลือ ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม ลบ ยี่สิบห้า เหลือ ยี่สิบแปด นั่นเองนะครับ อ่ะ จากข้อที่สี่นะครับ จาก ห้า ไปเป็น ห้าสิบ นะครับ เพิ่มขึ้นมากี่เท่าครับ สิบ เท่านะครับ คูณ สิบ นะครับ จาก ห้าสิบ ไปเป็น หนึ่งพัน เพิ่มมากี่เท่าครับ เพิ่มมา ยี่สิบ เท่านั่นเองนะครับ จาก หนึ่งพัน ไปเป็น สามหมื่น เพิ่มขึ้น สามสิบ เท่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอีกสองตัวเดาได้ไหมครับ คูณ สี่สิบ นะครับ แล้วก็คูณด้วย ห้าสิบ นั่นเองนะครับ อ่า ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่หกนะครับ อ่ะข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้านะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบ ลดเหลือ หนึ่งพัน เหลือ หนึ่งแสนสามหมื่น จาก สองแสนหก เหลือ แสนสามหมื่นแปด แสดงว่ามันน่าจะหายไปเท่าไหร่ครับ หารหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ แสดงว่าต้องหารสองนั่นเองครับอ่ะลองหารดูครับสองหารสองได้หนึ่ง สองหารสามได้หกเหลือเศษหนึ่ง สอง แปด สิบหก สอง สอง สี่ สอง สี่ แปดอ่ะใช่ครับ ตัวต่อไปนะครับ จากแสนสามหมื่นแปดพันลดเหลือ สามหมื่นสี่พัน หายไปเท่าไหร่ครับ หายไป สาม สาม หายไปสี่เท่าป่ะครับ หายไปห้าเท่า หายไปเท่าไหร่ครับ จากแสนสามหมื่นเหลือสามหมื่นสี่ สามหมื่นสี่คูณเท่าไหร่คูณสี่ สี่สี่สิบหก ทดหนึ่ง สี่สามสิบสอง หนึ่งเป็นสิบสาม หนึ่งสามหกอ่ะมันได้ใกล้เคียงกับหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ มันน่าจะหายไปสี่เท่านะครับอ่ะลองดูนะครับว่าหารสี่จริงไหมนะครับ หารสี่นะครับ สี่ สามสิบสองเหลือเศษหนึ่ง สี่ สี่สิบหกเหลือเศษ หนึ่ง สี่ สี่ สามสิบสองเหลือเศษหนึ่ง สี่ สี่สิบหกเหลือเศษสอง สี่ ห้า ยี่สิบเหลือเศษสอง สี่ หก ยี่สิบสี่อ่าหายไปสี่เท่าจริงๆด้วยครับอ่าเพราะฉะนั้นตัวต่อไปเดาได้ไหมครับหารสองหารสี่ หารหก หารแปด หารสิบนั่นเองนะครับอ่า ดูตัวนี้ครับจากเจ็ดร้อยยี่สิบหารสิบเหลือเจ็ดสิบสองก็ก็น่าจะ ทำไมครับน่าจะใช่นั่นเองนะครับอ่า โอเคครับ ข้อที่หกครับจากหกไปเป็นสิบแปดคูณสามนะครับสิบแปดไปเป็นหนึ่งร้อยแปด คูณสามป่ะ คูณสามไม่ใช่ต้องคูณอะไรคูณหกป่ะก็น่าจะคูณหก หก สามสิบแปดนะครับ ใส่แปดทดหนึ่ง หก หนึ่ง หกเป็นเจ็ดสิบแปดไม่ใช่ หก เออไม่ใช่หก สามสิบแปด หก แปด สี่สิบแปดใส่แปดทดสี่ หก หนึ่ง หกด้วยสี่เป็นสิบ ร้อยแปดถูกแล้วคูณสามคูณหกแล้วก็ตัวนี้น่าจะคูณเก้านะครับ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เก้า หนึ่ง เก้าอ่ะแสดงว่าคูณสามคูณหกคูณเก้าอันนี้เดาได้เลยว่าคูณสิบสองอันนี้คูณสิบห้านั่นเองนะครับ อ่า ข้อต่อไปนะครับข้อเจ็ดนะครับ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเก้าร้อยหกสิบเก้านะครับ เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ครับบวกสอง เก้าร้อยหกสิบเก้าขึ้นมาเป็นเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บวกสี่นะครับเจ็ดสิบสามเพิ่มขึ้นไปเป็นแปดสิบเอ็ด บวกหก ไม่ใช่ บวกสี่ บวกสองบวกสี่ สิบเอ็ดลบสาม สิบเอ็ดลบสามเหลือแปดอ่ะมันเพิ่มขึ้นมาบวกแปดบวกสองบวกสี่บวกแปด แสดงว่านี้น่าจะเป็นบวกสิบหกอันนี้น่าจะเป็นบวกสามสิบสองเพิ่มขึ้นมาแบบเลขฐานสอง จริงไหมหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดอ่าใช่ต่อไปเก้าสิบเจ็ดบวกสามสิบสอง เก้า เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองอ่าได้ถูกครับเพิ่มขึ้นมาทีละ คูณสองนั่นเองนะครับ นะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือเพิ่มขึ้นมานะครับ บวกด้วยเท่าไหร่ครับบวกด้วยสองอันนี้บวกด้วยสองคูณสองนะครับ อันนี้ก็บวกด้วยสองคูณสองคูณสองนะครับ อันนี้บวกด้วยสองคูณสองคูณสองคูณสองนั่นเองนะครับ สี่ตัวอันนี้บวกด้วยสามสิบ สามสิบสองก็บวกด้วยสองคูณกันห้าครั้งนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่ะต่อไปข้อแปดนะครับจากหนึ่งร้อยห้าไปเป็นหนึ่งร้อยแปดนะครับ บวกสามใช่ไหมครับ จาก หนึ่งร้อยแปดไปเป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดมันบวกเก้าอ่ะมันเก้ากระโดดเลยนะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดไปเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ มันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ครับสี่เอาตัวหลังเอาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่มาลบสิบเจ็ดเลยครับสิบสี่ลบเจ็ดเหลือเจ็ด สิบสามลบหนึ่งเหลือ สิบสามลบสิบเอ็ดเหลือสองอ้าวบวกสามบวกเก้าบวกยี่สิบเจ็ดนะครับ แสดงว่าบวกแปดเอ็ดบวกสองร้อยสี่สิบสามนั่นเองนะครับนั่นก็คือ ตัวนี้มันคือสามนะครับ ตัวนี้มันคือบวกด้วยวงเล็บสามนะครับ ตัวนี้บวกด้วยวงเล็บสามคูณสามนั่นเองนะครับตัวนี้บวกด้วยวงเล็บสามคูณสามคูณสามนั่นเองนะครับแล้วก็แปดสิบเอ็ดมันบวกด้วยสามคูณสามคูณสามคูณสาม สี่ตัวนะครับแล้วก็ตัวที่ห้านะครับสองร้อยสี่สิบสามมันบวกสามคูณกันห้าครั้งครับ คูณสามนั่นเองนะครับ ลองดูครับบวกกันถูกไหมห้าบวกสามเป็นแปด สองบวกสี่เป็นหก สองบวกสองเป็นสี่อ่ะถูกครับเพราะฉะนั้นก็ได้ประมาณนี้นะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อสองใหญ่นะครับจงเติม ตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะครับอ่ะตอนแรกแปดไปเป็นเก้าบวกหนึ่ง ตัวนี้เก้าไปเป็นสิบสองบวกสาม แล้วก็สามสิบสามไปเป็นสี่สิบสี่บวกอะไรครับบวกสิบเอ็ด บวกหนึ่งบวกสามน่าจะเป็นอะไรบวกบวกห้าบวกเจ็ดใช่ไหมครับแล้วก็บวกเก้าแล้วก็บวกสิบเอ็ดเพิ่มขึ้นทีละสองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิบสองบวกห้าเป็น สิบเจ็ดแล้วก็สิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้าได้สามสิบสามถูกนั่นเองนะครับ ข้อที่สองครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเหลือหนึ่งร้อยสามสิบห้าแสดงว่า ลบสองนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าลบลงไปหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดลบสี่นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดลดลงไปร้อย ร้อยเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลบหกนะครับเดาได้ไหมครับตัวต่อไป ลบสองลบสี่ลบหกลบแปดลบสิบแล้วก็ลบสิบสองนั่นเองนะครับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลบแปดเหลือเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าลบแปดเหลือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนั่นเองนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดลบสิบเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดลบสองลบสิบสองนะครับเจ็ดลบสองเหลือห้า สิบลบหนึ่งเหลือเก้าเหลือเก้าสิบห้านั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปข้อที่สามนะครับสองตัวแรกเราไม่รู้ดูตัวที่สามครับ หกร้อยสิบแปดเหลือหกร้อยสิบสามลดลงไปห้านะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม เหลือ สิบสามเหลือหกหายไปเจ็ด หก หก หกร้อยหกเหลือห้าเก้าเจ็ดหายไปเท่าไหร่หายไปเก้า ใช่ไหมครับ แล้วก็เก้าเจ็ดเหลือแปดหกหายไปเท่าไหร่ สิบเอ็ดใช่ไหมครับเจ็ดลบหนึ่งเหลือหก เก้าลบหนึ่งเหลือแปดอ่ะแสดงว่าลบสิบเอ็ดลบเก้าลบเจ็ดลบห้าอันนี้ต้องเป็นลบสามอันนี้ต้องเป็นลบหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ก่อน ก่อนหกร้อยสิบแปดลบไปสามคือเท่าไหร่ครับหกร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วก่อนหกร้อยยี่สิบเอ็ดลบไปหนึ่งคือหกร้อยยี่สิบสองนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับ สิบเอ็ดนะครับไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับไปเท่าไหร่ไม่รู้ ตัวนี้จากยี่สิบสามไปเป็นสามสิบเอ็ด มันบวกเท่าไหร่ครับบวกแปด สามสิบเอ็ดบวกเป็นสี่สิบเอ็ดบวกสิบ สี่สิบเอ็ดไปเป็นห้าสิบสามบวกสิบสองเพราะฉะนั้นเดาได้ไหมนะครับว่าตัวนี้จะเป็นบวกอะไรครับ บวกหกใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเป็นบวกอะไรครับบวกสี่ตัวนี้ก็จะเป็นบวกสองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิบเอ็ดบวกสองได้สิบสาม สิบสามบวกสี่ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้ยี่สิบสามอ่ะถูกนะครับโอเคครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับสิบสามไปเป็นยี่สิบเอ็ดบวกแปด ยี่สิบเอ็ดไปเป็นสามสิบสี่บวกเท่าไหร่ครับ บวกสิบสามใช่ไหมครับ แล้วก็สามสิบสี่ไปเป็นห้าห้า ห้าลบสี่เหลือ หนึ่ง ห้าลบสามเหลือสอง บวกแปดบวกสิบสามแล้วก็บวกยี่สิบเอ็ด นะครับ คืออะไรอ่ะ อันนี้ฟอร์มมันคืออะไรอ่ะ บวกยี่สิบเอ็ด บวกสิบสามบวกสามสี่ ห้าห้า ห้าห้าไปเป็นแปดเก้า เก้าลบห้าเหลือสี่นะครับแปดลบห้าเหลือสามบวกสามสี่เอ๊ะ มันเป็นฟอร์มอะไรเนี่ย ขึ้นไม่เข้าแปด สิบสาม ยี่สิบเอ็ดอ๋อเห็นแล้วครับโอเคน้องเห็นไหมครับ ดูตัวนี้นะครับ มันคือตัวนี้ถูกไหม ตัวนี้มันคือตัวนี้ถูกไหมครับ ตัวนี้มันคือตัวนี้ถูกไหมครับ อืมเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็ควรจะเป็นตัวไหน ตัวนี้นั่นเองบวกห้าห้าใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบวกอะไรนะครับบวกแปดเก้านะครับแปดเก้าบวกห้าห้าได้เท่าไหร่ครับเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ นะครับแปดบวกห้าเป็นสามตัวที่หนึ่งเป็นสิบสี่ตัวนี้ต้องเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะครับ แล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกกับอีกแปดเก้าได้เท่าไหร่ครับ เก้าบวกสี่เป็นสิบสามนะครับ ทดหนึ่ง แปดบวกสี่ สิบสอง ทดหนึ่งเป็นสิบสามทดหนึ่งเป็นสองร้อยยี่สิบสามนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยสี่สิบกับสองร้อยยี่สิบสามนะครับ อืม ต่อไปนะครับ ข้อที่หกนะครับห้า สิบ สี่สิบห้า จากห้าไปเป็นสิบ มันขึ้นเป็นทวีคูณใช่ไหมครับแสดงว่ามันน่าจะคูณสองนะครับ แล้วก็สิบไปเป็นสี่สิบแสดงว่าคูณเท่าไหร่ครับคูณสี่อ่ะคูณสองคูณสี่เดาได้ยังครับ คูณหกคูณแปดคูณสิบ แล้วก็คูณสิบสองนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อไปสี่สิบทีนี้เรามาเติมช่องนี้ครับสี่สิบคูณหกได้ สองร้อยสี่สิบนะครับสองร้อยสี่สิบคูณแปดได้ ศูนย์นะครับแปด สี่ สาม สองทดสามนะครับแปด สอง สิบหกทดสามเป็นสิบเก้าเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณสิบได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็น้องลองเอา หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ไปคูณสิบสองดูครับว่าได้ สองแสนสามหมื่นสี่ สองแสนสามหมื่นสี่ร้อย จริงไหมครับอ่าโอเค แต่พี่ไม่คูณนะครับพี่ว่ามั่นใจว่าถูกนะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยคูณสิบสองจริงไหมครับ ขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย คูณด้วยสิบสอง สอง สองแสนสามหมื่นสี่ร้อยนะครับอ่า โอเค สองแสนสามหมื่นสี่ร้อยนะครับตรงนะครับ ต่อไปหกเป็นสิบสองนะครับก็คือคูณสอง สิบสองไปเป็นสาม หกคูณสามเดาได้ยังครับ คูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าคูณหกแล้วก็คูณเจ็ดนั่นเองนะครับ สาม หกคูณสี่ได้สี่ หก ยี่สิบสี่นะครับใส่สี่ทดสอง สี่ สาม สิบสองตัวที่สองเป็นสี่ สี่เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คูณห้าได้เท่าไหร่ครับห้า สี่ ยี่สิบ ศูนย์ทดสอง ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบสองใส่สองทดสอง ห้า หนึ่ง ห้าทดสองเป็นเจ็ด เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบคูณหกได้หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ หกคูณสองได้สิบสองทดหนึ่งนะครับหก เจ็ด สี่ สองทดหนึ่งเป็นสี่สิบสามได้ สี่พันสามร้อยยี่สิบ แล้วก็ สี่พันสามร้อยยี่สิบ คูณเจ็ดนะครับ สี่พันสามร้อยยี่สิบ คูณเจ็ด สี่พันสามร้อยยี่สิบ คูณด้วยเจ็ดนะครับได้ สามหมื่นสองร้อยสี่สิบ นั่นเองนะครับ สามหมื่นสองร้อยสี่สิบ อ่ะถูกนะครับ อ่ะข้อต่อไปนะครับข้อแปดนะครับ อันแรกไม่รู้นะครับต่อไปดูอันที่สองเลยครับจากแปดสิบเก้าเหลือหกสิบเจ็ดครับลดลงไปเท่าไหร่ครับเก้าลบเจ็ดเหลือสองนะครับแปดลบหกเหลือสองลดลงไปยี่สิบสองนะครับ ต่อไปนะครับเจ็ดลบสี่เหลือสามนะครับหกลบสามเหลือสามนะครับอ่ะ ลบลงไปยี่สิบสองลดลงไปสิบสาม สาม สามแสดงว่าลดลงไปสี่ สี่ลดลงไปห้า ห้าลดลงไปหก หกนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวแรกต้องลดลงไปเท่าไหร่ลดลงไปสิบเอ็ดนะครับ ก่อน สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ลดลงไปสิบเอ็ดเป็นเท่าไหร่ครับก็บวกกลับเข้าไปเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนั่นเองแล้วก็เป็นสองแล้วก็เป็นสอง สองพันสองร้อยนั่นเองนะครับลบสิบเอ็ด สองพันสองร้อยลบสิบเอ็ดเหลือ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับแล้วก็ตอนสุดท้ายครับลบหกสิบหก สองพันสามสิบห้าลบหกสิบหกนะครับ สิบห้าลบหกเหลือเก้า อันนี้ยืมไปเหลือสอง สิบสองลบหกเหลือหกนะครับ อันนี้เหลือเก้านะครับเก้าลบศูนย์เหลือเก้านะครับ อันนี้โดนยืมไปเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองนะครับ อ่าโอเคไม่ยากนะครับ ต่อไปข้อที่เก้าครับ อ๋อง่ายเลยครับให้มาสามตัวแรกให้มาสี่ตัวแรกนะครับห้าเพิ่มขึ้นไปเป็นแปดบวกสาม แปดเพิ่มขึ้นไปเป็นสิบสามบวกห้านั่นเอง สิบสามเพิ่มขึ้นไปเป็นยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดนั่นเองบวกสามบวกห้าบวกเจ็ด บวกเก้าบวกสิบเอ็ดบวกสิบสามนั่นเองนะครับ อ่ะยี่สิบเอ็ดบวกเก้าได้สามสิบ สามสิบบวกสิบเอ็ดได้สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกสิบสามได้ห้าสิบสี่นะครับ หืมไม่ใช่ละ เอาใหม่ บวกสามบวกห้าบวกเจ็ดบวกเก้าบวกสิบเอ็ดบวกสิบสามไม่ใช่อ่ะ เอา เอาใหม่นะครับ ห้าไปเป็นแปดบวกสาม แปดไปเป็น สิบสาม บวกห้า สิบสามไปเป็นยี่สิบเอ็ด บวกเก้า ยี่สิบเอ็ดไปเป็น มา มาฟอร์มนี้อีกแล้ว อ่า เดี๋ยวนะ ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสอง มันต้องเป็นบวกแปด สามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ด อันนี้มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นสอง อันนี้เพิ่มขึ้นสอง เดี๋ยวนะ อันนี้เพิ่มขึ้นสอง อันนี้เพิ่มขึ้นสาม ตัวนี้มันควรจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นสี่ใช่ไหม เพิ่มขึ้นสี่ เพราะฉะนั้นแปดบวกสี่ตัวนี้มันจะได้บวกสิบสองนั่นเอง นะครับ สิบสองบวกยี่สิบเอ็ดได้สามสิบสาม แล้วก็ตัวนี้เพิ่มขึ้นห้านะ ที่พี่มองความสัมพันธ์นะครับ มันเป็นแบบนี้ สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด แสดงว่าตัวนี้ต้องบวกสิบเจ็ด บวกสิบเจ็ด สามสามบวกสิบเจ็ดได้ห้าสิบนะครับ แล้วก็ตัวนี้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้น หกนะครับ ต้องบวกเท่าไหร่ครับ สิบเจ็ดบวกหกเป็นต้องเป็นบวกยี่สิบสาม ตัวนี้ต้องได้เจ็ดสิบสามนะ พี่มองเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ ไม่น่าจะเพิ่มแบบนี้ ไม่ใช่ ไม่น่าจะเพิ่มแบบนี้ครับน้อง มันต้องมีความสัมพันธ์อะไรที่มากกว่านี้นะครับ เอาใหม่ พี่ขอคิดใหม่นะครับ ห้าบวกสามเป็นแปด คือพี่ พี่ว่าพี่มองออกนะ แต่ว่ามันทำไมมัน มันแปลกๆ เอาใหม่ เพิ่มขึ้น สามนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นห้านะครับ แปดบวกห้าเป็นสิบสาม แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวก เก้าบวก บวกแปด บวกแปด นะครับ บวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ด อ๋อ เจอแล้ว ห้า เออมันน่าจะเป็นอย่างนี้บวกแปดอ่าอันนี้ใช่แน่พี่ confirm ห้าบวกห้า แปดบวกแปดตัวนี้ต้องบวกเท่าไหร่ บวกสิบสามตัวนี้ต้องบวกเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ต้องบวกยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับอ่าตัวต่อไปเลยยี่สิบเอ็ดบวกสิบสามได้ สามสิบสี่เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องบวกด้วยเท่าไหร่ครับบวกด้วยสามสิบสี่นั่นเองอ่ะสามสิบสี่บวกยี่สิบเอ็ดได้ สามบวกสองเป็นห้า สี่บวกหนึ่งเป็นห้าได้ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบวกสามสิบสี่ได้ห้าบวกสี่เป็นเก้าเป็นแปดสิบเก้าอ่ะพี่ว่าอันนี้ถูกแล้วแหละ สาม สี่ ห้า ห้า แปด เก้าพี่ว่าอันนี้ใช่อันนี้มีโอกาสมากกว่า แล้วถ้าเกิดตัวต่อไปก็เอาตัวนี้ไปบวก บวกห้าห้านั่นเองนะครับแต่ว่าเขาให้หาสุดแค่นี้นะก็ไม่ต้องเอาไปบวก โอเคข้อสุดท้ายแล้วครับข้อที่สิบนะครับ เก้าสิบหกนะครับ ไปเป็นสี่ร้อยแปดสิบ เก้าสิบหก เอาเก้าสิบหกคูณอะไรได้สี่ร้อยแปดสิบ เก้าสิบหกคูณด้วย ห้า ห้า หก สามสิบ สี่ ศูนย์ทดสาม เก้า ห้า สี่ ห้า สี่ แปดอ่ะตัวนี้คูณห้านั่นเองนะครับ ตัวนี้คูณห้า ตัวนี้คูณห้านะครับแล้วสี่ร้อยแปดสิบ จากสี่ร้อยแปดสิบไปเป็นสองพันแปดร้อยแปดสิบ คูณหนึ่งคูณ คูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าคูณหกหรือเปล่า เดานะครับเดาหกคูณศูนย์ได้ศูนย์ หก แปด สี่ แปดทดสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่เป็นยี่สิบแปดหน้าคูณหก อันนี้น่าจะคูณอะไรครับคูณเจ็ดใช่ไหมครับ สองพันแปดร้อยแปดสิบคูณด้วยเจ็ด เจ็ด แปด ห้าสิบหก หก สิบเอ็ด หก เจ็ด สอง สิบสี่ทดหกเป็นยี่สิบ เอาเอาใหม่เอาใหม่ สองพันแปดร้อยแปดสิบคูณเจ็ด เจ็ด เจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด หกทดห้า เจ็ด แปด ห้าสิบหก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สิบเอ็ดทดหก เจ็ด สอง สิบสี่ทดหกเป็นยี่สิบอ่ะ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ใช่คูณเจ็ดคูณหกคูณห้าตัวนี้ต้องคูณด้วยสี่ตัวนี้ต้องคูณด้วยสามตัวนี้ต้องคูณด้วยสองนั่นเองนะครับ อ่ะ อะไรคูณสี่ได้เก้าสิบหกครับก็เอาสี่ไปหารเก้าสิบหกครับ สี่ สอง แปดนะครับเหลือเศษหนึ่งก็คือ สี่ สี่ สิบหกนั่นเองก็ยี่สิบสี่คูณสี่ได้เก้าสิบหกแล้วยี่สิบแล้วอะไรคูณสามได้ยี่สิบสี่ก็แปดนั่นเองนะครับแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่แล้วสองคูณอะไรได้แปด สองคูณสี่ได้แปดเพราะฉะนั้นได้สี่ได้แปดได้ยี่สิบสี่นั่นเองนะครับคำตอบข้อนี้ครับ โอเค อ่ะ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสอง นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ แบบฝึกหัดหน้านะครับ แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ